One, two, one, two, one, two, three. Ah! One, two, one, two, one, two, one, two, three. ดึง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 .
รู้สึกมันมีอะไรแปลกๆกำลังจะโผล่เข้ามาเอ้าจัดการมันเลยเป็นไงล่ะ จริงๆอ่ะคอยดักยิงมันเลยนี่ไง ออกมาโดนออกมาโดนออกมาโดน ออกมาโดนนี่สามศูนย์จุดสาม ว้าว เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  อืม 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 ช่ำช่ำ ช่ำช่ำลูกชิ้น อืมลูกชิ้นกรอบช่ำช่ำ อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม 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 เกมนี้เล่นไม่ยากเพื่อนเราต้องใส่ลูกบอลให้เต็มให้หมดต้องใส่ลูกเล็กก่อน ลูกเทนนิสไปเลย ปึ๊บปึ๊บใช่เปล่าวะ ลูกเทนนิสก่อนเลย ตามตัวนี้ บอลเล่ เออ บอล นั่นไงเต็มพอดีเลย นะไม่ยากเพื่อน อ๋อ โอ้ย ตู ตู กูจะรอดเลย ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊ก ไอ้โดนทุบ โอ้ยเอาขออีกรอบหนึ่ง ตอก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  เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวอ่ะรู้แล้วเดินเดิน ตอก ตู อุ้ยเอ้ย เอ้ยมันจำได้ไงวะเอาไว้ไหม ตอก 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 ตอกตอกเอา เฮ้ยมันเป็นสีเหลืองมันไม่ได้มันต้องเป็นสีฟ้าเลยอย่างนี้ได้ ต้องเป็นสี เดิน โต โอ้ย ตู้ เอาอยู่ตามประตู อ๋อตรงนี้มีประตูแล้ว ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊ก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  ตุ๊กโอ้ย ตุ๊ เอา โทนเสียงต้องไม่ ตู้ โอ้ย ตุก ตุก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  ตุกตุก ตุ๊ โอ้เร็วเร็ววิ่งไปเร็วเร็ว อืมจะรอดไหมเนี่ยโอ้ย ยังไม่ได้พูดเลย เอามาไม่มีใครเล่นเกมนี้ได้ผ่านง่ายๆหรอก ตุ๊ก ตุ๊ก โอ้ยกลางหลังโอ้ย ไม่มีใครได้มาหรอก ตุ๊ก โอ้เร็วเร็วเร็วจะถึงไหม อุ้ยอุ้ย ตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก โอ้ยจะถึงอยู่แล้วโอ้ยโดนทุบอีกแล้ว เกือบถึงแล้วอ่ะ ตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก เฮ้ยตุ๊กโอ้โดนแล้วดิ โอ้ยมันต้องเหยียบ ตุ๊ก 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 โอ้ เอ้ยไม่ได้เลยอ่ะไม่ผ่านอ่ะไม่ใครเล่นผ่านวะอืม ตุ๊ก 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 ตุ๊กเอ้า ตุ๊ก ตุ๊ก โอ้ยเลย โอ้โอ้ โอ้ รอบสุดท้ายละ ตู้ อู้ไปโดนอะไรวะ ไม่ผ่านนะนี่ไงก็ไม่ผ่านวะ ตู้ ตู้ กูจะรอดเลย ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊ก ไอ้โดนทุบ โอ้ยเอาขออีกรอบหนึ่ง ตอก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  เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวอ่ะรู้แล้วเดินเดิน ตก ตู อุ๊ยเอ้ย เอ้ยมันจำได้ไงวะเกมจับคู่เกมจับคู่พระราชา เออไฟกับอะไรวะ ไฟกับคนทำอาหารเหรอ ไม่ใช่หนูกับ ม้า เฮ้ยหนูกับคนทำอาหารโอเค ไฟกับโอ้โหช้าไม่ทันแล้ว อ่ะขออีกรอบขออีกรอบมาขออีกรอบเออหนูกับคนทำอาหาร อ่านี่กับม้า นี่กับไฟ อ๋อมันเป็นนิทานเรื่องเดียวกัน เฮ้ยเฮ้ยอาลาดินกับอันนี้ เฮ้ยช้างช้างหนูกับอุ้ยไม่ทันละ มีใครเร็วกว่านี้ไหมเกมจับคู่อ่ะ ไม่ทันละ อีกรอบมาอีกรอบ ขออีกรอบขออีกรอบอ่าหนูกับคนทำอาหารไฟกับอันนี้อันนี้กับอันนี้ ไอ้เร็ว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 หนูกับหนูกับช้างหนูกับช้างอ่ะ หมากับนี่นี่กับอาลาดิน โอ้โห ว้าว ว้าว อืม ว้าว อืม ว้าว ว้าว เฮ้ย อืม อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไป โอ้ ว้าว อืม ว้าว Hmm?